Standby แล้วไปแล้ว เรียบร้อย
ก็ขอ สวัสดีทุกท่าน วันนี้เป็นวันแรกของการเปิดเทอม ศูนย์พระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ สำนักเรียนวัดมหิงสาวาส อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ ในหลักสูตร <coughs> ธรรมศึกษา ชั้นตรี สาระวิชาพระพุทธศาสนา ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของกระทรวง มีนักเรียนเข้ามาสมัครเรียน เยอะแยะในอำเภอชัยปราการแล้วก็มาศึกษาร่ำเรียนที่นี่ เราจะเริ่มเปิดเทอมในวันนี้วันที่ 27 พฤษภาคม 2555 เข้าไปครับ เข้าไปนั่ง ตัวน้อยอยู่หน้ากระเด้อ
ดีกว่า